สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเผือกทรงเครื่อง เป็นแบบลูกบอลนะคะ ก็เหมือนลูกชิ้นนะคะ ก็มีเผือก มีหัวหอม มีผักชี กระเทียม พริกไทยนะคะ แล้วก็ เป็นเห็ดหอมนะคะ ซีอิ๊วขาวเกลือ เราจะใส่กุ้งแห้งด้วยก็ได้นะคะ หรือกุ้งสดก็ได้นะคะ กินกับน้ำจิ้มแบบเหมือนกุ้ยช่ายก็ได้ค่ะ ก็ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำกินเองเนี่ย มันก็จะไม่มีสารพิษนะคะ ก็คือไม่มีผงชูรสนะคะ เราก็รู้ว่าเราใส่อะไรไปบ้าง ก็ดีต่อสุขภาพค่ะ แนะนำให้ทุกคนมาลองทำทานดูนะคะ สวัสดีค่ะ